สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับรายการวิทยุ รายการฟังสักนิดรู้สิทธิประกันสังคมนะคะกับสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยนเรศวร พบกับดิฉันนางสาวชนกกาญจน์ เทพนอกนักวิชาการแรงงานชำนาญการและนางสาวชุลีพร เสวิสิทธิ์นักวิชาการประกันสังคมจากสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
เส
วันนี้มีเรื่องราวใหม่ล่าสุดนะคะเรื่องของกระทรวงแรงงานกับธนาคาร ที่ดินนะคะเป็นความร่วมมือกันของสำนักงานประกันสังคมกับธนาคารที่ดิน ในการจัดทำโครงการต้นกล้าคืนถิ่นวิถีใหม่ หรือ New Normal นะคะโครงการนี้เป็นความร่วมมือของสำนักงานประกันสังคมกับสำนักงาน ธนาคารที่ดินโครงการนี้จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้ประกันตนในระบบของสำนักงานประกันสังคมที่ประสบปัญหาตกงานหรือว่างานจากกรณีโควิด -19 ในรอบปี 2563 นี้นะคะหากว่าผู้ประกันตนของ สำนักงานประกันสังคมท่านใดก็ตามที่ถูกเลิกจ้างนะคะหรือลาออกเองประสงค์จะกลับไปทำอาชีพเกษตรกรรมในพื้นที่ถิ่นฐานเดิมของท่านนะคะท่านสามารถเข้าร่วมโครงการต้นกล้าคืนถิ่นวิถีใหม่หรือ New Normal ได้นะคะ วิธีการนะคะเข้ามา ร่วมโครงการนี้นะคะเราจะให้คุณชุลีพรนะคะอธิบายให้ฟังว่าวัตถุประสงค์ของโครงการนี้มีเช่นไรนะคะหรือคุณสมบัติเงื่อนไขอะไรบ้างที่ผู้ประกันตนของเรานะคะสามารถเข้าร่วมรายการได้เรียนเชิญค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีกันอีกครั้งนะคะกับชุลีพรเนาะคุณสมบัติและเงื่อนไขนะคะของผู้ประกันตนนะคะที่จะเข้ามาในโครงการนี้นะคะก็คือ1นะคะผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคมที่มีคุณสมบัติตรงตามหลักเกณฑ์ของธนาคารนะคะข้อ2ประสบปัญหาว่างงานหรือถูกเลิกจ้างจากสถานการณ์โควิด -19 นะคะ3มีความประสงค์กลับภูมิลำเนาเพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรมในท้องถิ่นของตนเองนะคะ4มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมนะคะ รูปแบบการให้ความช่วยเหลือนะคะกรณีที่1มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองแต่ขาดเงินทุนในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมข้อ2กรณีที่2นะคะมีที่ดินทำกินเป็นของตนเองแต่ที่ดินดังกล่าวมีปัญหาจะสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินหรือสูญเสียสิทธิ์ในที่ดินไปแล้วเช่นอยู่ระหว่างระยะเวลาไถ่ถอนจำนองหรือไถ่ถอนขายฝาก หรืออยู่ระหว่างถูกยึดตามคำสั่งศาลเพื่อบังคับชำระหนี้หรือถูกยึดเพื่อบังคับคดีและอยู่ระหว่างการขายทอดตลาด 3. หรือถูกขายทอดตลาดหรือหลุดขายฝากไปแล้วไม่เกิน5ปี หากเกิน5ปีผู้ขอความช่วยเหลือต้องทำประโยชน์ในที่ดินแปลงดังกล่าวอยู่อย่างต่อเนื่อง ในกรณีที่3ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ธนาคารจะประสานกับกรมธนารักษ์นำที่ราชพัสดุที่มีความเหมาะสมสำหรับทำเกษตรกรรมในพื้นที่ต่างๆนะคะมาดำเนินการปรับปรุงระบบสาธารณูปโภคพื้นฐานและจัดสรรให้กับผู้ขอรับความช่วยเหลือนะคะเข้าทำประโยชน์การเช่าช่วงจากธนาคารที่ดินไม่เกินรายละ3ไร่นะคะ ส่วนวงเงินในการให้ความช่วยเหลือนะคะ 1. สินเชื่อเพื่อประกอบอาชีพเกษตรกรรมไม่เกินรายละ 200,000 บาทค่ะ 2. สินเชื่อเพื่อคงสิทธิ์ในที่ดินและจัดซื้อที่ดินไม่เกินรายละ1 ล้านบาทค่ะ ช่องทางการขอรับความช่วยเหลือนะคะ 1. ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่าน QR Code ค่ะ 2. ลงทะเบียนผ่าน URL หรือเว็บไซต์นะคะ และก็ 3. ลงทะเบียนบนเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมก็คือ www.sso.go.th นะคะ แล้วก็จะมีลิงก์และก็ QR Code ให้นะคะ ส่วนเอกสารนะคะที่ประกอบการขอความช่วยเหลือนะคะ ก็จะมี1นะคะ ผู้ประกันตนก็ต้องเตรียมบัตรประจำตัวประชาชน ทะเบียนบ้านของผู้ขอความช่วยเหลือ 2. เอกสิทธิ์ในที่ดิน เช่นโฉนดที่ดินนสก3ก นส3เป็นต้น 3. เอกสารหลักฐานการทำนิติกรรมสัญญากับบุคคลหรือนิติบุคคล เช่น สัญญาขายฝาก สัญญาจำนอง เป็นต้น 4. เอกสารหลักฐานแสดงราคาประเมินที่ดินของทางราชการนะคะ ข้อ 5 สำเนาคำสั่งศาลคำพิพากษาหรือคำสั่งเจ้าพนักงานบังคับคดีหรือสัญญาประนีประนอมยอมความ 6. รายการและประมาณการค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพเกษตรกรรมค่ะ
ค่ะ จากคุณสมบัติและเงื่อนไขและวิธีการเข้าร่วมโครงการนะคะสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกได้จัดส่งหนังสือเชิญชวนไปยังผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ถูกเลิกจ้างจากโรงงานหรือการลาออกเองนะคะเพื่อมาประกอบอาชีพเกษตรกรรมปัจจุบันเราส่งหนังสือไปยังถึงท่านแล้วประมาณ 5,000 รายหากท่านได้รับเอกสารเหล่านั้นให้ท่านเปิดอ่านโดยเร็วเลยนะคะและการสมัครเข้าร่วมโครงการท่านสามารถใช้ LINE นะคะแอปพลิเคชัน LINE เพิ่มเพื่อนนะคะแล้วก็สแกน QR code และท่านกรอกรายละเอียดชื่อนามสกุลเลขที่บัตรประชาชน เงื่อนไขการสมัครเข้าร่วมโครงการและก็วัตถุประสงค์การเข้าร่วมโครงการนะคะเพราะว่าข้อมูลตัวนี้หน่วยงานของธนาคารที่ดินกับสำนักงานประกันสังคมจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือนะคะตามรายละเอียดที่ท่านกรอกหรือหากว่าท่านประสงค์จะติดต่อขอทราบข้อมูลเรื่องของโครงการต้นกล้าคืนถิ่นวิถีใหม่หรือ New Normal ท่านสามารถติดต่อได้ที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลกหรือโทรสอบถามที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 055-245-020 นะคะ และขอความร่วมมือทุกท่านนะคะช่วยกระจายข่าวสารอันเป็นประโยชน์นี้ให้กับผู้ประกันตนที่ว่างงานตกงานเนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ด้วยนะคะเราหวังว่าโครงการต้นกล้าคืนถิ่นวิถีใหม่จะทำให้ผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมสามารถพึ่งพาตัวเองได้อย่างยั่งยืนนะคะสร้างรายได้ให้กับตัวเองและชุมชนและก็สร้างความมั่นคงให้กับประเทศนะคะแล้วก็ที่กล่าวมาของรายการในวันนี้นะคะก็จะเป็นสาระดีๆของสำนักงานประกันสังคมจังหวัดพิษณุโลก ผิดพลาดประการใดนะคะเจ้าหน้าที่ขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณโอกาสนี้ด้วยเราชาวประกันสังคมมุ่งมั่นจริงใจเต็มใจในการให้บริการประชาชนวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ